ที่ยะลาครับเทศบาลนครยะลาเนี่ยเขาจัดการแข่งขันนกเขาชวาเสียงอาเซียนครั้งที่37นะฮะสุดยิ่งใหญ่ครับนี่ปังไหมปังเลย
ปังเลย อันนี้คือจัดงานตั้งแต่ 1-3 มีนาคมเนี่ยนะคะ
ใช่จัดมาแล้วเนี่ยแต่ว่าเป็นครั้งที่37ที่สวนขวัญเมืองนะครับโดยนายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเนี่ยเป็นประธานแล้วก็มีคนที่เขาชอบการเลี้ยงนกเขาชวาเสียงหรือว่าชาวชวาวง
ชวาวงศ์
จากหลากหลายประเทศนะครับในเพื่อนบ้านเนี่ยของเราในกลุ่มอาเซียนมีมาเลสิงคโปร์อินโดนะครับสหรัฐก็มา เอานกมาร่วมการแข่งขันเนี่ย 2,000 ตัว
ใช่
นี่
ซึ่งคุณพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนะคะนายกเทศมนตรีนครยะลาเนี่ยบอกว่าคืองานมหกรรมแข่งขันนกเขาชวาเสียงอาเซียนเนี่ยเป็นงานประเพณีประจำปีของที่ยะลาแล้วก็เป็นที่ยอมรับของกลุ่มชวาวงทั่วภูมิภาคของประเทศด้วย
เนี่ย
ว่าได้รับความนิยมอย่างมาก
แล้วเขาต้องยกขึ้นสูงๆอย่างนี้ด้วยนะก็ต้องแข่งคือต้องฟังเสียงกรรมการต้องหูทิพย์มากๆแล้วเมื่อวานเนี้ยวันปิดงานเขาแข่งจบแล้วนะฮะเมื่อวานนี้ นายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาก็ไปเป็นประธานมอบถ้วยเกียรติยศแชมป์อาเซียนด้วยนะฮะ นี่ฮะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ